คนหนึ่งก็เป็นผู้มีพระคุณ แล้วทำไมคุณไม่เอามาอีกคนหนึ่งพี่โจ๊กเกอร์นพชัย นี่เขาคือผู้มีพระคุณคุณ คุณไปขอเด็กเขาว่า
เอาไว้เทปหน้า
เห็น
เดี๋ยวผมพามา
พี่พี่
ยังไงพี่
ชอบขอ ขอได้ไหม
จริงปะเนี่ย
แค่เดินมาปุ๊บเนี่ยเห็นปุ๊บพี่ชอบจริงขอได้ไหมขอ ขอไม่พอขอไม่พอ
ยังไงพี่
พี่เอาโทรศัพท์มายิ้มหน่อยลืมโทรศัพท์ลืมโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาปุ๊บเอาเบอร์เด็กไปโทรคุยต่อเลย
ไม่มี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 
ไม่มี
สมัยก่อนแล้วกันอ่ะสมัยก่อน
สมัยนี้
สมัยนี้ดีกว่า
มีมีมีแอร์แอร์อยากได้มากวนอูเรียกกวนอูหน้าแดงมาตลอดเวลาอยากได้พี่อยากได้พี่โจ๊กก็
มึงเคยออกรายการทีวีปะวะ ขยันพูดเหลือเกินเนี่ย
เออมาก่อน
เสร็จปุ๊บขอได้ไหมขอได้ไหมถึงเวลาอ่ะเอาไปเปิดโรงแรมรอเปิดโรงแรมรอแล้วค่อยพาไปกินข้าวไปเปิดโรงแรมรอไว้ก่อนเด็กไปถึงปุ๊บกินคงกินข้าวเสร็จเรียบร้อยพาเข้าโรงแรมเด็กโวยวาย
หมดกัน
หมดค่าตัวก็หมดค่าห้องก็ไม่เหลือ เกลี้ยงโอ้โดนโวยวายแค่นี้คนเราต้องทำเป็น step by step
นี่นี่ถือว่ายังดีนะไม่เหมือนพี่นุ้ย
ทำไม
ผู้หญิงเคยมาบ่นให้ผมฟังพี่อะ
เรื่องอะไรอะ
พาผู้หญิงไปโรงแรมไม่พาไม่กินไม่เลี้ยงอะไรเลยอะ
อ๋อกูพาไปไม่ได้พาไปกินนี่
นี่
ไม่มี
นี่
เอาสิเอาสิ
แต่ว่าแต่ว่า
ให้มันตัดบทไปเลย
นี่รายการบุญทุนต้องทดแทน
บุญคุณมันมีทุนอยู่มันมีทุนอยู่โอเคโอเค
บุญทุน